โรคระบาดในสมัยพระเจ้าท้ายสระทำให้ผู้คนล้มตายไปค่อนเมือง ก่อนที่จะถึงยุคเฟื่องฟูและรุ่งเรืองของพระองค์ โดยเฉพาะเรื่องการค้าข้าว เพราะข้าวในยุคของพระองค์ได้กลายเป็นสินค้าหลักที่ทำผลผลิตได้มากมาย จากบันทึกของชาวต่างชาติระบุว่า หลังจากที่พระองค์ขึ้นครองราชย์ได้เพียง สี่ ปี ก็เกิดโรคไข้ทรพิษระบาดอย่างหนัก ตามที่ปรากฏในจดหมายของมองซิเออร์เดอซีเซ ที่เขียนถึงผู้อำนวยการคณะต่างประเทศลงวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พศ สองพันสองร้อยห้าสิบห้า มีใจความว่าโรคไข้ทรพิษระบาดมา ห้าถึงหก เดือนแล้ว ผู้คนในพระนครล้มตายเป็นจำนวนมาก และคณะบาทหลวงพยายามช่วยเหลือครอบครัวผู้ป่วยทุกอย่าง รวมถึงออกไปรักษาผู้คนในพระนคร หมู่บ้านต่างๆ และบางครอบครัวต้องเดินทางไกลประมาณ สามถึงสี่ ไมล์ นอกจากช่วยรักษาผู้คน บาทหลวงยังต้องซื้อข้าวปลาอาหารไปฝากด้วย เนื่องจากตอนเกิดโรคระบาดทำให้ข้าวมีราคาแพงและหาซื้อแทบไม่ได้ และโรคระบาดนี้นะคะ ยังปรากฏในจดหมายของมองซิเออร์เดอบู บาทหลวงเมืองตังเกียที่ได้เขียนจดหมายถึงมองซิเออร์เตเชีย ลงวันที่ สิบ กันยายน พศ สองพันสองร้อยห้าสิบหก มีใจความว่าคณะของข้าพเจ้าได้เดินทางมาถึงสยามตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม พศ สองพันสองร้อยห้าสิบหก โดยสภาพของสยามที่มาถึงนั้นแตกต่างจากที่ข้าพเจ้าเคยมาครั้งแรกเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อนเป็นอย่างมาก เรือพ่อค้าต่างชาติไม่พลุกพล่านเหมือนเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน พระนครดูเหมือนเป็นเมืองรกร้างที่ไร้ผู้คน เพราะจำนวนประชากรลดลงไปกว่าครึ่งเมือง เพราะเมื่อต้นปี พศ สองพันสองร้อยห้าสิบหก ได้เกิดโรคไข้ทรพิษระบาดขึ้นในเมืองสยาม ทำให้ผู้คนล้มตายไปครึ่งเมือง นอกจากนั้นยังเกิดข้าวยากหมากแพง ผู้คนได้รับความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส ข้าวราคาแพงมากแทบจะหาซื้อไม่ได้ จดหมายของคณะบาทหลวงทั้งสองนี้นะคะ เป็นจดหมายที่บาทหลวงได้เขียนส่งถึงกันเอง จึงยืนยันได้ว่าก่อนที่จะถึงยุคเฟื่องฟูของพระเจ้าไทสะได้เกิดโรคไข้ทรพิษระบาดขึ้นจนทำให้เมืองเงียบเหงาไปเลยทีเดียวค่ะ